สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ สวัสดียามค่ำเด้อครับเด้อ ผมก็แล้วงานครับผม นี่ครับ เพิ่งแล้วงาน เพิ่งได้พักนี่ครับผม แต่เช้านี่ครับผม เพิ่งตรวจพนักงานแล้วครับ เพิ่งตรวจพนักงานแล้ว จึงได้พักนี่ครับ ก็ปิดประตูเรียบร้อยครับผม มาเบิ่งเด้อครับเด้อว่าผมจะได้อิหยังกินข้าวแลงครับผม นี่ครับผม ครับ ผมก็ชงกาแฟสมุนไพรครับ สองห่อ แล้วก็ขนมปังนี่ครับ ซื้อมาครับ จากร้านค้านี่ครับผม จะกินอันนี้ล่ะครับผม มา มาพี่น้อง กินนำกันเลยเด้อครับ บาดหิวข้าวแล้วครับผม งานหลายแฮงครับพี่น้อง สองมื้อนี่ครับ มาเข้าเวรแทนของนี่ก่อนเด้อครับเด้อ อันใดแซ่บๆ ตัวใดใส่ก็ซ้ำนำก่อนล่ะครับ อ่ะ ใส่หวานอยู่ครับ มา มา งามเนี่ย เนี่ยครับ สองมื้อ พนักงานออกครับ ออกแล้วก็จั่งได้ปิดประตู ม่วนเลยว่ารถใหญ่จะเบิดครับ ปิดแล้วก็ไปเปิดอีกครับ เปิดสองเที่ย รถเขาเข้าในพนักงานเลิก โอ้ 2 ทุ่ม เฮาบ่ทันได้จับหลักงานเขา บ่ทันได้ถืกนะครับพี่น้อง เด้อ พี่น้องเอฟซีเด้อ พี่น้องฝั่งลาวนำเด้อครับเด้อ นี่ครับ แต่กินขนาดเด้อครับ กาแฟนี่ครับ เลี้ยงอุ้ยๆ เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันก็บ่สูงแล้วเนาะครับเนาะนี่ บ่สูงเลยพี่น้อง ก็จะให้พี่น้องเห็นนะบ่สูงอีก เดี๋ยว สูงบ่ครับ พี่น้อง สูงไปบ่ครับ โอ้ยนี่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ บ่เห็นก็บ่เป็นหยังหรอกครับยังเกี่ยวไหมนี่พี่น้องเอ้ย ครับ ขนมไข่ นี่เอาขนมไข่ด้วยเลย เขากับผมก็ส่งอันนี้ ให้หมาไปแล้วครับ ครับ อะไร เนี่ย ใส่อัวครับผม เนี่ยหลาย เขาบ่เห็นหน้างานเขาบ่รู้ว่าหน้างานมีหยังแหน่พี่น้องเอ้ย เอาเรื่องนี้บ่ได้กินหรอกครับ กินแต่นี่ก็แล้วพี่น้องเอ้ย กินนี่ครับของแรง อืม อืม อืมครับ เรื่องนี้เหนื่อยไหมเหรอ กินก็อยู่ได้ครับ ฝากกดติดตามนำแหน่เด้อครับเด้อ พี่น้องทุกผู้ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจ บ่มีคลิปอิหยังมาลงหรอกครับคลิปดีๆคือเพิ่นดอกครับผม มีแต่คลิปเฮ็ดงานในกรุงเทพนี่แหละครับ <laughs> ในอนาคตก็บ่ได้หวัง เงินหลายหรอกครับหลังพอได้เลี้ยงตัวเองได้ เดือนหนึ่ง 2-3 พันก็ยังว่าเป็นเงินเลยครับเพราะว่าเฒ่าแก่มาก็พอได้เลี้ยงตัวเองได้นะครับผมบ่ได้หวังอิหยังมากมายหรอกครับ เฮ็ดไว้เถอะล่ะพี่น้อง FC ผู้ทุกคน เฮ็ดไว้นะครับเพราะว่าผมก็กะจะเฮ็ดนำไปเรื่อยๆจัก4 ปี5 ปีแล้วครับ ถ้ามีรายได้จัก 2-3 พันก็เอาล่ะครับพี่น้อง บ่ได้หวังหลายหรอกครับเป็นอย่างต่ำน่ะได้ 2-3 พันเราก็ภูมิใจแล้วล่ะครับผม ได้คลิปนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้เด้อครับเด้อครับผมสวัสดีครับผม ครับมันก็ยาวแล้วนะครับเลย เอาไว้เที่ยวใหม่เนาะครับเนาะยังติดตามชมอีกเนาะครับเนาะครับผมสวัสดีครับ